นายกรชิต หนุ่มน้อยไทย ขวัญใจแม่จีน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับหนึ่งหนุ่มน้อยไทยนะคะ ที่โกอินเตอร์และเป็นขวัญใจแม่จีน เป็นใครไปไม่ได้นาทีนี้ต้องน้องนายกรชิตค่ะ เป็นทั้งนักร้องนักแสดงไทยที่โด่งดังไกลถึงประเทศจีนค่ะ เข้าสู่วงการครั้งแรกในปี 2019 จากซีรีส์ Two Moon Two The Series ได้เดบิวต์เป็นศิลปินกลุ่ม ร่วมกับทีมนักแสดงนำของซีรีส์ Two Moon Two The Series ค่ะ หลังจากนั้นไม่นานน้องนายเนี่ยก็เข้ามาเป็นเด็กฝึก เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าแข่งขันในรายการ Survival ในปี 2021 ด้วยการฝึกฝนของน้องทำให้ผลงานของน้องมีคุณภาพ จนในที่สุดน้องก็ได้โอกาสเดบิวต์เป็นศิลปินบอยแบนด์ของวง Into One ค่ะ น้องนายกรชิตมีผลงานในวงการบันเทิงจีน ในฐานะศิลปินเดี่ยว และยังมีผลงานการแสดงให้แฟนๆชาวไทยและชาวจีนได้รับชมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเด็กไทยที่โกอินเตอร์ไกลถึงประเทศจีนค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset